สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ อาทิตย์นี้พามาดูรถเข้าใหม่ครับอีกหนึ่งคันนะครับฮีโน่ นะครับ ฮีโน่สามสี่ซีรีส์ห้าครับ กระบะดั้มคอกเกษตรนะครับ นี่น้องแปมกำลังสตาร์ทแล้วก็ยกดั้มให้ดูเลย รถเพิ่งมาถึงครับ ล้างเสร็จ นะครับอายกดั้มเลย เดี๋ยวพามาดูราคา แล้วก็สภาพรถกันครับตัวนี้ อ่าให้แปมน้องแปมยกดั้มก่อน เออ โอเคครับตัวนี้สุดแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มคล่องแล้วตอนนี้ ลองเริ่มยกดุงยกดั้มเองได้แล้ว <laughs> เออ ตอนนี้สองข้างนะครับ รอบล้อมไปด้วยรถหัวลากสแกนเนียแล้วก็วอลโว่สี่ร้อยสี่สิบนะ อ่ามาแล้วลงมาแล้วตัวนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านนะคะ <laughs>
อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้ยอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง
อะไร อันนี้อะไรโอ้ย
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาชมดัมเดี่ยวนะคะคันนี้เป็นอ่าฮีโน่นะคะฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อยเนาะก็ปีคันนี้อยู่ที่ปีห้าเจ็ดนะคะ
ใช่ครับ เออไปดับเครื่องก่อนเหรอ
ฮะดับก่อนเลยใช่ไหม
ดับเครื่องก่อนเลย
ดับดับดับ
เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงเอ้ยไม่ได้ยินเสียงพูดกัน
ก็สำหรับคันนี้นะคะ
นี่
เป็นรถปีห้าเจ็ดนะคะ เป็นฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อยเนาะก็เลขไมล์คันนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น กว่าๆนะคะ ประมาณนี้
นี่สามแสนเก้าหมื่นรถปีห้าเจ็ดเนาะ
ใช่ค่ะ
รถ ถือว่าไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่
ก็ถือว่ายางยังแน่นอยู่อะเอาง่ายๆ
อ่ายางเต็มเลยนะสภาพนี้ นี่ครับ ยางมาแบบนี้เลย
ทั้งทั้งทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็คือจะยางยางเนี่ยจะมาเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะนะประมาณ
ใช่ครับ
หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่บางเส้นไปนะคะ ส่วนราคาคันนี้นะคะ บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยแล้วกันเนาะแบบฝากกดไลค์กด subscribe ก่อนนะคะอ่าคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่สองล้านกับอีก ห้าหมื่น บาทเนาะใช้เงินดาวน์ที่ สองแสน บาทนะคะ ใช้ สามแสน บาทพร้อมประกันนะคะคันนี้ส่งค่างวดก็อยู่ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กว่าๆคูณ สี่สิบแปด งวดนะคะ
อ่ารายละเอียดมีพร้อมหมดทุกอย่างนะ
พร้อมหมดพร้อมหมด
อ่าพามาดูเลย นะครับ สภาพรถต่อครับทีนี้นี่ครับ จะสีเลี่ยมๆนะปีห้าเจ็ด นี่ครับ ลำเกษตร นี่ครับล้างมือเสร็จ มีแต่ด่วนมาด้วย นะครับสภาพสวยๆเลย ไม้ไม่ไม้ไม่แตกนะ ไม้ไม่แตกนะไม้รองดำยังไม่แตกเลย
ก็กระบะมันก็ไม่ค่อยมีรอยไม่มีรอยบุบอะหนูมองไปมันมีติดนึงรอยบุบอะมีตรงนู้นหน่อยๆ
ใช่ไหม วิ่งการเกษตรโดยเฉพาะเลยนะสภาพแบบนี้ นี่กระบะดำของของอะไรสหกิจ
ความยาว สหกิจ
นะ
ความยาววัดยัง
ความยาวกระบะอยู่หกเมตรยี่สิบนะครับ ที่ตามเมตรวัดดูนะ เนี่ย
ส่วนสูงอะ
กว้างกับ ส่วนสูงนี่เท่ากันสองเมตรห้าสิบนะครับ นี่ กระบะสวยๆเลย
อันนี้พื้นด้านใน
ฝาท้ายมีมานะแต่ไม่มีรั้วบนนะแต่ว่าสร้างให้ได้นะ รั้วบนนี่สร้างให้ได้เนาะ
ก็ถ้าจะให้สร้างให้ก็เดี๋ยวมาคุยเป็นเคสๆไปแล้วกันเนาะ
ใช่ไม่คุณน้องแปมแล้วกันเนาะ
<laughs> คุยได้ค่ะคุยได้ทำให้ได้อยู่แต่ว่าต้องคุยเป็นเคสๆไปเท่านั้นนะ
น่านี่ครับ ดำเกษตร สวยๆเลยภายใน เสาไม่มีเอ็นนะครับ ตรงรั้วตรงครับ ทั้งสองด้านเลยนะ นี่ครับ ตรงนะ
ก็คันนี้น้ำหนักเฉพาะตัวรถอยู่ที่ สิบสองตันหกร้อยนะคะ ส่วนน้ำหนักบรรทุกอาจจะอยู่ที่เอ่อ สิบสองตันสี่ร้อย มันรวมกันได้ ยี่สิบห้าตันนะเนาะ
ใช่ถ้าแม่เดี๋ยวยี่สิบห้าตันนะ
อยู่ประมาณนี้
มีระบบลากลูกด้วยนะครับ นะแต่มีเรามีมาแค่แม่เดียว
แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ตัวลูกเพิ่มเติมนะคะ ทางเราก็มีตัวลูกที่ว่าสีเดียวกันนี่แหละ แต่ลายแต่จำไม่ได้ว่ามันลายลายเดียวกันหรือเปล่านะ ก็ขายจับคู่กับหางนั้นก็ ก็ได้ในราคาเพิ่มมาอีกประมาณ สามแสนถึงสามแสนห้านะ
จับคู่ได้เนาะตัวนั้นมันเป็นเกษตรเหมือนกัน
คู่ได้ ใช่
ท่อเกษตรเหมือนกันตัวนี้นี่ครับอู้แดดส่องอย่าง เห็นได้ชัดเลยตัวนี้
<laughs>
แสงจ้ามากเลยตัวนี้ นี่ครับ เอฟ ซี นะเอ็มเลี่ยมนะครับ ยางเต็มทุกเส้นนะครับสภาพ แปดสิบหกสิบห้าสิบปนกันไปนะครับแต่ใช้ได้เยอะนะ นี่ครับดูช่วงลงช่วงล่างครับ อืม ถังน้ำมูกน้ำมันเดิมอยู่นะ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่ด้านหลังของเก่ง
ฝากล่องหาย
ฝาเข้าฟิว
หายหาย
ชอบหายแล้วนะ แต่เรามีของนะครับเดี๋ยวใส่ให้ครบเลยนะครับ นี่เช็คให้หมดนะครับ ไฟแอร์ฟิล์มในพวกนี้เนาะ
ก็ราคานี้ก็เป็นราคาที่ขายแบบเอ่อเก็บงานให้เล็กน้อยนะคะ เก็บงานเล็กน้อยของทางเราก็จะเป็นขัดสีหัวพ่นสีกระทะล้อเช็คไฟแอร์ฟิล์มให้นะคะ แต่ว่ายางคันนี้จะเป็นยางเดิมไปนะคะ เพราะยางมันมาค่อนข้างที่จะหลายเปอร์เซ็นต์อยู่เนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่
ใช่ครับนี่ดูด้านหน้าโอ้ย
แต่ถ้าอยากได้ยางใหม่ก็มาคุยเป็นเคสเคสไปเหมือนที่แบบแจ้งนะคะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นเงี้ย คือคุยได้
อ่า
ไม่ใช่ว่าแบบเออขายแบบนี้คือเปลี่ยนให้เลยได้ไหมอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ
ใช่ มาคุยกันที่หน้าเต็นท์จะดีกว่า
แต่ต้องมาคุยกันที่หน้าเต็นท์เท่านั้นนะ
นี่ครับ เปิดกระจังหน้าให้ดูหน่อยดิ
เปิดแล้วเปิดตรงไหน
มาเปิดกระจังหน้านะ
โอ้โอ๊ย
ถ่ายวิดีโอทุกทีต้องมี
วน สมุนสมุน
อ่า
เปิดตรงไหนอ่ะ
รักขามาดูด้วยเนี่ย
เปิดตรงไหน
<laughs> นี่ไงตรงนี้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 
ไหน
ตรงนี้ดึงออกมา มาดูหน้าครับ
หัวหมุนค่ะ
อ้าวเปิดไม่ได้
ไหม ไม่ออก
ตายแล้วไม่ออก
ไม่รุด
ไม่มีขยับเลย
โอ้ยใครจะไปรู้ว่าต้องดึงแรงขนาดนั้น
นี่โอ้ <laughs> รถไม่ได้เปิดนาน
นึกว่ามัน มันไม่เหมือนรถเก๋งอะเนาะ
นี่ครับ
มันเอานี่ลองก่อน
หน้าเดิมๆนะครับ
เอ๊ะตรงไหนนี่
อ่าตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
อึ๊บ
อีกนึงโอเค
โอเคค่ะ
นี่ครับด้านหน้าสวยๆนะกระโปรงกระโปรง รถเดิมๆครับไม่มีชนนะครับอันนี้ อืม
เออแต่หนูสังเกตอะมันชอบมีแบบว่า เนี่ย มาหุ้มไว้เพื่ออะไร
ลมมันจะออกนะลมแอร์ออก
อ๋อลมจะออกใช่ไหม
อ่ายางไม่มี มันจะเป็นยางตัวเนี้ย
อืม
เป็นยางปิดเหมือนแบบเนี้ยปิด กันลมออก
เห็นหลายคันเหมือนกัน
นี่สภาพไปสวย นะ มาสตาร์ทเสียงเครื่องไหม
เอาเลยไปดูภายในไป
เสียงเครื่องเดี๋ยวพาไปดูภายในด้วยต่อ
ให้หนูขึ้นใช่ไหม
ใช่โอ้ยกน้ำขนาดนี้ วันนี้ แปมจัดจัดเองเลยครับวันนี้รอบนี้
เดี๋ยวจะรอบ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 โน้นโน้นโน้นและโน้นโน้นเดี๋ยวเผื่อจะได้ ขับให้ได้ชม
<laughs> กลับไปส่งลูกค้า
มามาใกล้ใกล้ใกล้ยังได้อยู่
อ่า <laughs>
มาไปดูภายในกัน
อ่าเดี๋ยวขอเช็คเครื่องก่อน นะครับ โอเค เครื่องนิ่งๆนะครับ
นะคะ
อ่าดูภายในให้น้องแปมพาดูภายใน
ดูภายในนะคะ อันนี้เลขไมล์ที่แปมแจ้งไปตั้งแต่แรกว่ามันอยู่ที่แสนกับอีกเอ่อ เก้าหมื่นนะคะนี่ อันนี้เลขไมล์นะคะ
เสียงจีพีเอสดังอ่ะ
จี พี เอส จี พี เอส
อ่า จี พี เอสดัง
อันนี้คือภายใน
ระดับจีพีเอสดัง
อันนี้คือภายในนะคะ
เสียงจีพีเอสดัง
คือเบาะเบอร์อะไรแบบว่าคือแบบอยู่ในสภาพเดิมนะมีแค่เบาะนั่งคนขับนิดเดียว
ใช่บอกคนคนนั่งเนี่ยตัวเนี้ย เบาะนั่งแต่พนักพิงนี่ลายเดิมนะ
นี่นี่เอาให้ดู
เบาะนั่งหุ้มมาแล้ว
เนี่ยค่ะ
แต่พนักพิงเดิม
มันมีเปลี่ยนแค่ตรงเบาะนั่งแค่นั้นนะแล้วก็พนักพิงด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลายเดิมทั้งหมดนะคะ
ใช่ อ่าเนี่ย
อืมอุปกรณ์ภายในค่อนข้างครบนะตัวนี้ก็
พร้อมใช้ครับ
บางคันก็หายบางคันก็มีมานะคะเบาะตรงกลางนะ นี่โอเค อะ เฟืองเฟือง
อ้าวดูพาดูเฟืองนะจ๊ะทีนี้ ตัวนี้เฟือง ห้าจุดสองห้า นะครับ ก็ แปดสี่สองนะ
เพิ่งเร็ว
อ่าแปดสี่สองส่วนเร็วอยู่นะ มาดัมลงหน่อยดิ
ดำลงเหรอ
มาดูดัมตอนตอนดัมลงนะ
เออลงเร็วอ่ะ
ลงเร็วเดียวลงสุดซะขนาดนี้
อ่าเรียบร้อย
โอเคครับไม่เอียงเวลาลง นะอ่ามีโดนเบียดนิดหน่อยนะ ตรงนี้เก็บไม่ยาก
ว่ากันได้ว่ากันได้
ใช่ครับ สภาพนี้อ่ะราคานี้เราเก็บอะไรให้บ้างบอกอีกที
เช็คไฟแอร์ฟิล์มให้นะคะเช็คไฟแอร์ฟิล์มแล้วก็ขัดสีของพ่นสีกระทะล้อให้เนาะแล้วก็จะเป็นเช็คเช็คเช็คเล็กๆน้อยๆล้างความความสะอาดให้นะคะยางเป็นยางเดิมนะคะราคาอยู่ที่สองล้านห้าหมื่นบาทเนาะใช้เงินดาวอยู่ที่ สองแสน บาทนะคะใช้ สามแสน บาทพร้อมประกันเนาะพี่เหมือนมันมองไม่เห็นหน้าหนูใช่ไหม
เห็นเนี่ย
อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่
มุมต่ำๆแม่
อ๋อบังแดดบังแดด
อืม
ก็ใช้ สามแสน พร้อมประกันนะคะจะส่งค่างวดอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กว่าๆคูณสี่สิบแปดงวดเนาะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะทางเราอาจจะมีรถเอ่อยี่ห้อ HINO สามร้อยสี่สิบสี่แรงอะค่ะจะมีอยู่สองแบบก็คือคอกสูงแบบเนี้ยคือคันนี้เลยหนึ่งคันนะคะ
ใช่ครับ อันนี้ข้อเกษตร
ส่วนอีกคันนึงอาจจะเป็นอ่าดัมดินกระบะสามมิตรประมาณ
ใช่ครับ
สองถึงสาม รั้วนะคะเป็นกระบะสามมิตรเนาะมีคันนึง
แต่ลูกค้าสั่งได้เนาะว่าจะเอากี่รั้วเดี๋ยวจัดการให้
ได้ <laughs> แต่ถ้าเป็นพวก
แค่สั่งมา
พวกมีเนียมนี่มันมันตัดยากอยู่ตัดยากอยู่
จะยากหน่อย อาจจะยากหน่อย
แต่ถ้าเป็นพวกพวกเหล็กพวกอะไรถ้ามันสูงมาแล้วอยากอยากได้ไปดั้มดินเนี้ยคือตัดออกได้
ตัด อ่าตัดลงได้ไม่ยากตัวนี้
มาคุยกันที่หน้าร้าน
ใช่ครับ
หน้าเต็นท์เท่านั้นเลยเนาะถ้าเกิดว่าสนใจอะไรยังไงนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์แปมและเบอร์พี่ทิพย์เนาะเบอร์แปมเบอร์ศูนย์แปดสามนะคะห้าเก้าห้าสี่สี่สองแปดรอบนี้จะพูดช้าๆนิดนึงเนาะ
เพราะมีลูกค้าบอก
มีคอมเมนต์มามีคอมเมนต์มาว่าแปมพูดเร็วไปเบอร์โทรนะคะส่วนเบอร์โทรพี่ทิพย์เนาะเบอร์ศูนย์เก้าสี่นะคะหกสองเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่เนาะถ้าจดไม่ทันนะคะเดี๋ยว
<laughs> จดไม่ทัน
ใต้คลิปอ่ะมันจะมีลูกศรสามเหลี่ยมอยู่ด้านขวามือนะกดลงมาปึ้งพี่ปอนจะมีเบอร์แปมและเบอร์พี่ทิพย์ไว้ด้านล่างอีกหนึ่งรอบนะคะ
มีมีครับ อ่า รายละเอียดมีบอกหมดครับใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะ
มีบอกหมด ว่าดาวดาวดาวเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่รถสเปคไหนคือมีแจ้งไว้ด้านใต้คลิปอีกหนึ่งรอบเนาะถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะสะดวกเดินทางมาดูรถคันนี้ก็แวะมาได้เลยรถจะจอดอยู่ที่สาขาระยองนะคะคันนี้
อ่า
เข้า Google Map มาก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่เคยมาเนาะก็พิมพ์ว่าบจกเช็คแชมป์มอเตอร์นะคะมันก็จะพามาที่เช็คแชมป์สาขามาบข่าเนาะระยองนะคะอยู่เส้นบายพาสสามสิบหกติดถนนใหญ่เลยนะ
ใช่ครับมาบขา นะครับ
ประมาณนี้แหละ
อ่ารายละเอียดของคันนี้มีเท่านี้นะครับ
คร่าวๆ
ใช่ครับ เราก็บอกหมดแล้ว นะคลิปต่อไปเดี๋ยว
ค่ะ
นี่เลย
เนี่ยมีมีมีเข้ามาอยู่ประมาณห้าคันนะ
คลิปต่อไปเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ
ตัวเอฟ เอช นะคะ
ห้าคันไม่ใช่สองคันที่แล้วนะ
เป็นล็อตใหม่เพราะว่าสองคันที่แล้วเราขายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับเป็นรถใหม่ ใช่ครับนี่เพิ่งมาเมื่อวานนี้เอง
ใช่
นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปรีวิวให้ชมกันนะครับ
สำหรับลูกค้าอยากเล่นแบบไซส์แรงๆเนาะก็ สี่ร้อยสี่สิบ นี้เข้ามานะคะแวะเข้ามาชมได้เนาะ
เป็นรถใฝ่ฝันของ หลายๆคน
ใช่
นะครับ
เป็นรถของที่เราเคยเอามาแหละ เหมือนของสองคันแรกเลยเจ้าเดียวกัน
ใช่ครับเจ้าเดียวกัน
แต่ว่าเลขไมล์รถรถห้าคันนี้จะน้อยกว่ารอบที่แล้ว
นะครับ
ประมาณแสนหนึ่งได้
ใช่ครับ
ประมาณรอบที่แล้วมันเท่าไหร่เก้าแสนกว่าๆเนาะ รอบนี้อยู่ประมาณแปดแสนกว่าๆนะคะเลขไมล์
ครับผมนี่
ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามแปมและพี่ทิพย์ได้เลยนะคะ ราคาห้าคันนี้ ราคาแบบแจ้งไว้เลยแล้วกันเนาะสำหรับห้าคันนี้นะคะ จะราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะคะหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท
นะ
ดาวสองแสนก็ได้ใช้สามแสนพร้อมประกันก็ได้ หรือว่าจะดาวสามแสนใช้สี่แสนพร้อมประกันก็ได้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ
ครับผม
ส่งค่างวดก็ตกอยู่ประมาณห้าหมื่นแปดได้มั้ง
อืม นะห้าหมื่นแปด
ต่อเดือน
ดาวถูกแต่
ผ่อนสูงหน่อย
อาจจะทรงสูงหน่อย วิ่งน้ำมงน้ำมันละมั้งเนี่ย
วิ่งไป ใช่
โอ้ย
ก็ถ้าหาอยู่แวะมาชมได้นะคะ
นะ มีห้าคันให้เลือกตอนนี้ ถ้ามาช้า
ใช่
มาช้าไม่มีให้เลือกนะ
<laughs> เหลือเลือก
<laughs> ใช่ เหลือเลือกนะทีนี้นะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแปมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะพาไปชมวอลโว่นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นนางแบบให้ไหม เอาขาลงก่อน
นี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว่เสื้อเสื้อ
อะไรเนี่ย อะไรของเขาเนี่ย